คงจะต้องนอนแบบอย่างนี้อีกตั้งหลายวันนะคะ ข่าวซวยของแกจริงๆเลย
ใครเป็นข่าวซวยของป้าองุ่นนะ พวกแถวนี้มีแต่ตัวซวย มาเพราะความซวยตลอดเวลา
มึงด่ากูว่าไงนะ
อะไรนะ มึงถามกูเหรอด่าว่าไงมึงตัวซวย แต่มึงมาในเรื่องซวยตลอดเวลารู้ตัวป่ะ
พอดิ
เอาดิ
พอดิ หมด หมด นี่ยังวุ่นวายไม่พออีกเหรอ
ทำตามหน้าที่นะคุณดอกรัก
หน้าที่เหรอ ไอ้ความพินาศสันตโลที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณว่าเป็นหน้าที่งั้นเหรอ พอที พอที หมวดจับคนร้ายไม่ได้ฮะทำงานผมพังพินาศ ทำคนของผมบาดเจ็บ มันจะมาทำลายคนต่อหน้าผมอีก
ผมจำเป็นนี่ ผมทำไปเพราะอะไรเพราะเพื่อปกป้องโซ่ไงลูกสาวของคุณจากคนขอให้เสียอ่าง
คนไหนอ่ะ
ก็ผมจับไม่ได้ไง แต่ผมมั่นใจว่าเป็นคนของเสียอ่างแน่นอนผมเห็นหน้ามันผมจำมันได้คุณดอกรัก
เฮ้ย
เมื่อไรมึงจะจับได้สักที หรือว่าคนร้ายเป็นคนของมึง มึงแกล้งสร้างสถานการณ์ว่าโซ่มีภัยมึงจะมาปกป้องมึงหวังจะสอยหลานกูใช่ไหม
มึงว่าไงนะ
แล้วมึงว่าไง
กูถามว่ามึงว่าไงนะ
เฮ้ย พอนี่ ทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ หมวดทำบ้าอะไร นี่หมวด เราจำไว้นะ เลิกเอานิยายหลอกเด็กมาหลอกคนหัวงอกอย่างผม เห็นไหม แล้วสุดท้าย ไม่มีอะไรเลย จนผู้ร้ายไม่มี จับคนร้ายก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เสียแรงนะ เสียแรงที่ผมไว้ใจหมวด
คุณกำลังด่าผมเหรอ ว่าตลอดเวลาที่ผมมาอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องชีวิตคุณเนี่ยผมเป่าหูคุณอย่างนั้นเหรอ ฮะ
หมวดกินอยู่กับปากอย่าอยู่กับท้องอ่ะ ถามจริงๆหมวดต้องการอะไร
ผมต้องการอะไรกันจำเอาไว้เลยนะเว้ยคุณดอกรักไอ้วงลูกทุ่งบ้านนอกบ้านนอกของคุณเนี่ยมันมีอะไรดีนักหนาที่ผมต้องการมากอย่างนั้นเหรอ ฮะ
อยากรู้เหรอ ลูกสาวผมไง นึกว่าผมตาบอดเหรอ นึกเหรอว่าผมไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรลูกสาวผม ทั้งที่คุณสัญญากับผมว่าคุณจะไม่ยุ่งลูกสาวผมอย่างเด็ดขาด แต่คุณก็ทำ คุณทำไหว
ก็สุดแล้วแต่คุณ ถ้าคุณคิดว่าผมไม่มีความสามารถพอที่จะปกป้องชีวิตคุณได้ผมก็ขอลาออก
ผมให้คุณออก
ในโบ้
คุณไม่ต้องมาให้อะไรผมทั้งนั้น ผมออกเองได้เว้ย แต่ก่อนที่ผมจะออกขอผมเคลียร์กับโซ่ก่อน
ไม่จำเป็น
จำเป็น
ไม่จำเป็น
จำเป็น
ไม่จำเป็นเว้ย
จำเป็นเพราะว่าทุกสิ่งอย่างที่ผมทำให้โซ่เพราะผมห่วงเขาผมบริสุทธิ์ใจกับเขาคุณเข้าใจไหม ผมบริสุทธิ์ใจกับเขา แค่นั้นเองที่ผมอยากให้คุณเข้าใจ
โอปติโทโทโทโอปติถวยถวยถวยรวยรวยช่วยมาเป็นแฟนสักคน โอมเพียงเสกคาถาหาแฟน